กดเลื่อนขึ้นจะเจอคำว่าดูร้านค้าค่ะ ลูกค้ากดเข้าไปตรงคำว่าดูร้านค้า แล้วก็ไปเพิ่มสินค้าหนึ่งบาทค่ะเพิ่มเลย หนึ่งรายการกดได้หนึ่งชิ้น ถ้าร้านมีหลายรายการก็กดอย่างละชิ้นไปเลย ร้อยห้าสิบไปเก็บในร้านค้าค่ะ อันนี้เป็นห้อง เค โอ แอล นะคะ อันนี้เป็นห้อง เค โอ แอล เค โอ แอล ก็จะมีแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เออมีแค่สามโค้ด ลูกค้ามีแค่สามโค้ด ร้อยห้าสิบลูกค้าไปตามเก็บในห้องไลฟ์ร้านค้า มีแค่สินค้ามาโชว์ค่ะลูก
ใช้ได้ปกตินะคะ ก็จะมีที่ชาร์จมาให้ตรงนี้ ไม่ต้องใช้ถ่านนะคะ ใช้ได้เลือกระบบอ่ามีเชื่อมต่อด้วยตัวนี้แล้วก็ Wi-Fi Wi-Fi เชื่อมได้จริงๆนะคะ คือเชื่อมกับ iPad แล้วถือว่าใช้ได้เลย น่าจะได้ทั้งคอมพิวเตอร์ทั้ง iPad นะคะ เมาส์ อืดๆหน่อยแต่ว่าอาจจะเป็นเพราะตรงนี้ที่เป็นด้าน
ตรวจสภาพก่อนไง ดีไหม
For eternity till the day I die. Because you're just right for me. You're just right for
ดังที่เราสองคนเรียนจากคุณพ่อ
ศศลักษณ์ โสตอิน